ทาง เอ็มเทค สวทช ได้ร่วมกับกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ กพร.นะครับโชว์ผลสำเร็จการต่อยอดธุรกิจตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนเพิ่มขีดความสามารถผู้ประกอบการไทยสร้างสังคมคาร์บอนต่ำที่ยั่งยืนนะครับ
ครับ
โดยนายจุลเทพขจรชัยกูลผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือว่า เอ็มเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช.ครับก็ได้เปิดเผยนะครับว่าการจัดสัมมนาในหัวข้อต่อยอดธุรกิจด้วยการออกแบบตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นกิจกรรมหนึ่งครับภายใต้โครงการส่งเสริมการออกแบบตามหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนโดยได้รับการสนับสนุนจากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กพร.กระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งที่ผ่านมามีการถ่ายทอดองค์ความรู้นวัตกรรมและก็เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องผ่านการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการภายใต้หลักสูตรเข้มข้นติดอาวุธอุตสาหกรรมไทยด้วยการออกแบบตามหลักคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนและก็การให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกผนวกกับการใช้กลไกเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการของ เอ็มเทค ที่มีอยู่ทั้งในและต่างประเทศพัฒนาผลิตภัณฑ์และกระบวนการต้นแบบเพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่ผู้ประกอบการอื่นๆต่อไปนะครับและก็เป็นที่น่ายินดีที่โครงการนี้ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมจากผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ6รายเบื้องต้นคาดว่าจะก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจรวมไม่ต่ำกว่า60ล้านบาทต่อปีและหากมีการนำต้นแบบที่ได้พัฒนาตามแนวคิดนี้ไปประยุกต์ใช้ก็จะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ไม่ต่ำกว่า 6,000 ตันก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปีครับ